ตามชมรายการเส้นทางบันเทิงละครลมพัดผ่านดาวและสารวัตรใหญ่เป็นรายการต่อไปนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้นะคะ สัพเพสังชีวิตังปิยัง ทุกชีวิตย่อมรักชีวิตตน
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองปศุสัตว์และฝ่ายความมั่นคงเข้าตรวจสอบห้องเย็นแห่งหนึ่งอยู่กลางชุมชนในพื้นที่อำเภอเมืองราชบุรีซึ่งขออนุญาตเก็บเฉพาะเนื้อไก่แต่เมื่อไปตรวจสอบกลับพบซากลูกสุกรแช่แข็งและซากชิ้นส่วนสุกรน้ำหนัก ห้าพันสามร้อยยี่สิบสี่ กิโลกรัมครับ
โดยเจ้าของสถานที่ค่ะไม่สามารถนำเอกสารแสดงแหล่งที่มาของซากสัตว์ได้นะคะ จึงอายัดสินค้าทั้งหมดพร้อมแจ้งข้อหาดำเนินคดี ลากันไปพร้อมภาพนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ